มาแล้วมาแล้ว มองมาทางพี่แล้วอยู่ทางขวาพวกเอง
โอ้เฟิร์สพี่ตีเลย ตัวนึงไหนตัวนึง
ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่ง
นึกว่าหมดแล้วไอ้เหี้ยนึกว่าตาย
หมดหมดหมด
เออ
One cup for the night, got me fucked up. Two bad bitches feeling right, I got dumb luck. Big racks, no fucks, get your money up, your baby want my baby, so I put it in her tummy, huh? One cup
สมองได้
for the night, got me fucked up. Two bad bitches feeling right, I got dumb luck. Big racks, no fucks, get your money up, your baby want my baby, so I put it in her tummy, huh? Party got like twenty on my wristwatch. Shawty wanna fuck me cause she heard I got a
เนี่ยน้องอยากไปตรงมาร์คสี่อะ
booth and a coupe with a big
มันมีตัวหนึ่ง
I know you see the look, and your girl got that head game. Let me fuck, she ain't leaving till my bed made.
โดนมันไม่เกี่ยวเกี่ยวเลยเล่นเลยเล่น
Bitches always lurking and they only want the cash flow.
เฮ้ย
เฮ้ยหลัง สวย
เรียบร้อย โอ้ยนี่ไงอยู่สงคราม
One cup for the night, got me fucked up. Two bad bitches feeling right, I got dumb luck. Big racks, no fucks, get your money up,
เฮียยิงติดไม้
baby, so I put it in her tummy.
ไม่มีนะพี่
มันออกมาแล้ว
Got me fucked up. Two bad bitches feeling right, I got dumb luck. Big racks, no fucks, get your money up, your baby want my baby, so I put it in her tummy, huh?
ก่อกูยิ่งไม่มีบาง
One cup for the night, got me fucked up. Two bad bitches feeling right, I got dumb luck. Big racks, no fucks, get your money up, your baby want my baby, so I put it in her tummy, huh? One cup for the night, got me fucked up. Two bad bitches feeling right, I got dumb luck. Big racks, no fucks, get your money up, your baby want my baby, so I put it in her tummy, huh?
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย ไปยิงได้อยู่แล้ว
วิ่งลงโดนนัดหนึ่ง
ตายพี่
สวยนะ
มึงโผล่มาดิ มึงโผล่มาดิไอ้เหี้ย
สวย
เราเราลงที่ ทั้งหมดเรามี
เย้
ได้ยังได้ยัง ไปยิง
ผมสวนผมสวนหาย
โอ้โมโมคุยเยอะ
หมายถึงกระดูกผมหาย
โม กี่โมงแล้วเธอได้กี่โม
โอ้
ย
สามวะ ไม่รู้เห็นแค่สองตอนนี้
โอเคพี่
ดูไว้นะดูไว้นะ
มันไม่เอามันไม่เอา
จับได้เนี่ยผมเนาะ
พี่เฟิร์สอย่านิ่งพอนะอย่านิ่งเกิน
อยู่ไหนอะใต้เนินตรงไหนอะไอ้เหี้ย
น็อกหนึ่ง
เออ
ต้องเสียปืนเลย
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เล่นไม่ได้
เฟิร์สลงก่อนเฟิร์สเออมันน็อกวงเปล่า
ไม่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 
ตัว
ชิดแล้วชิดแล้วใต้เนิน
น็อกสอง
มาช่วยรับทางนี้หน่อยช่วยรับทางนี้หน่อย
มาในมาละน่าจะเหลือตัวเดียวนะ
หมดหมดหมด
ตายเลยใช่ไหม
สวยสวย
หนึ่งการน็อกหนึ่ง ในบ้านเจ็บมาก เนินการน็อกหนึ่งนะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งข้างบนข้างบน
บ้านบ้านอยู่ชั้นสองแล้วก็ซ้ายผม ชั้นสองน็อกชั้นสองน็อก
เฟิร์สใจเย็นดิถอยลงมา
ชั้นสองเหลือที่เดียว
ปัดได้พี่
สโมกสโมกมัดหนึ่ง
อยู่หลังบ้านตัวเดียว
น็อก
เจ็บ
น็อก
เหลือขวา
หลังบ้านตัวเดียวหลังบ้านตัวเดียว
เหลือในบ้านเหลือในบ้านเหลือในบ้าน
หมดหมดหมดที่นี้หมด
เหลือแค่ในบ้านเหลือแค่ในบ้าน ไอ้ตีขวายังไม่หมดนะไอ้อันเดระวัง
ใช่หรอ
ปล่อยไม่หมด
เฮ้ย
ได้ยินแล้ว
มาแล้ว
น็อกอีก
หมดสวยเหี้ยมาดิกูบอกแล้วกูเล่นเกมเดียวไอ้สัตว์
ได้แชมป์เหรอ
ด้วยเหี้ย
แชมป์พี่
Cause I can't do this and I won't play this part no more.